ให้ป้าอ้อถ่ายคลิปฉุนหน่อยนะครับ โอ้โห เวลานอนแบบนี้ ตัวโตเชีย แมวน้อย อ้ออ้ออย่าเจ็บ เล็บเราเนี่ย แหลมมาก อันนี้เด็กชายส้มฉุนนะครับ ดื้อสุดๆเลย ตัวตึง แมวส้มนี่ตึงทุกตัวนะคะ ซนสุดๆเลย ใช่ไหม ใช่ไหมครับ <laughs> แมวส้มตัวตึง ซนที่สุดในบรรดาแมว เห็นเขาว่ากันนะ ก็น่าจะจริง